เมนูวันนี้โบราณโบราณเป็นกะปิคั่วนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้จะหอมกระชายมากเลยนะครับดูจากเนื้อนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แม่ข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะเนี่ยแม่เพิ่มความหอมครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกครับคุณผู้ชม
ค่ะ ฝนตกแรงนะคะวันนี้
ตกแรงมาก นี่โอ้โห ชุ่มฉ่ำครับ ดูตาเอาของมาลองน้ำฝนนะครับ
วันไหนฝนไม่ตกตาก็จะเอาไปรดผัก
<laughs>
รดต้นไม้มั่งอะไรมั่ง
เนี่ยบรรยากาศก็จะวันนี้ก็จะปอแป๊ะปอแป๊ะหน่อยนะครับคุณผู้ชมนี่วันนี้แล้วมีเมนูดีๆนะครับแม่บอกว่าเมนูวันนี้โบราณโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
กะปิคั่วสูตรโบราณนะคะคุณยายเคย
กะปิคั่ว
ค่ะคุณยายเคยกินจะมีกะปิหลน คุณยายเคยทำไปแล้วนะคะกะปิหลนแต่อันนี้คุณยายจะทำกะปิคั่วสูตรโบราณนะคะ
ผมไม่เคยกินเนาะ
ไม่เคยกินลูกไม่เคยกินหรอกค่ะ
อ๋องั้นก็น่าสนใจเลยครับ
ค่ะ
มามีอะไรมั่งครับแม่กะปิคั่วโบราณ
นี่ค่ะ นี่กินกับผักสดๆของคุณยายนะคะ นี่ค่ะก็จะมีกะปิวันนี้คุณยายใช้กะปิหวานนะคะ35 กรัมนะคะกระเทียม 20 กรัมข่า 20 กรัม กระชาย 30 กรัมหอมแดง 40 กรัมน้ำตาล 20 กรัมเกลือ1 ครึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
แล้วก็ตะไคร้ซอย 30 กรัมเหมือนกันนะคะ ใบมะกรูด 4-5 ใบนะคะซอยนะคะแล้วก็จะมีกะทิ 250 ml นะคะแล้วก็จะมีพริกแห้ง
ครับ
7 เม็ดนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะลูกโดดนิดหน่อยนะคะถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเผ็ดท่านผู้ชมก็ใส่พริกอันนี้น้อยหน่อยแล้วก็เพิ่มลูกโดดเข้าไปแล้ววันนี้คุณยายจะใส่ ปลาแห้งด้วยนะคะเนี่ย20 กรัมนะคะ คุณยายพอดีคุณยายมีปลาแห้งถ้าใครมีกุ้งแห้งก็ใช้กุ้งแห้งได้นะคะคุณยายก็เลยโขลกไปแล้วนะคะอันนี้
แล้วก็ถามกันมาเยอะนะครับกะปิหวานนะครับหาซื้อได้ของผมบ้านผมไม่มีขายนะครับ
ค่ะ
ผมซื้อสั่งใน Shopee นะครับคุณผู้ชมพิมพ์ว่ากะปิหวานนะครับ
ค่ะ
กินกับผัก
สดๆนะคะ
มีอะไรนะเขาเรียก
ถั่วพูมีมะเขือมีผักกาดขาวแล้วก็มีแตงกวา
เท่านี้เลย
ค่ะอันนี้คุณยายล้างไว้เรียบร้อยแล้วแช่ตู้เย็นไว้เลยเอาออกมาเย็นๆมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาปั่นเครื่องกันก่อนนะคะ
มาเมนูโบราณครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นโบราณแท้เนี่ยจะต้องตำแต่วันนี้
ต้องตำ ค่ะ
เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยนะครับ
ค่ะ กึ่งโบราณกึ่งสมัยใหม่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ใช้ดีใช้ทนนะครับของฮาฟาเล่ครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ใน Shopee เช่นกันครับผม
<laughs> ยายจะใส่ลงไปเลย
ตะไคร้นะครับ
ค่ะกระชาย
กระชายนี่หอมนะครับ
ค่ะหอมแดงกระเทียมค่ะ ข่าค่ะพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นปนกันเลยนะคะ รวมกันเลยนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ปั่นเลยครับคุณผู้ชม
ถ้าเกิดท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเครื่องเราแห้งเกินไปนะเราเติมกะทิได้เลยนะคะนิดหน่อย เพื่อให้เขามีน้ำนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้แหลกดีนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็จับปั่นอีกรอบ
ค่ะ ตอนนี้หอมกระชายมากเลยค่ะ
เนาะ
กระชายกับตะไคร้
หอมๆเลยนะครับ
ค่ะ
ปั่นอีกรอบครับ
นี่ค่ะ
นี่ได้แบบนี้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมแม่
ค่ะใช้ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
พริกแหลกมั่งไม่แหลกมั่งไม่เป็นไรนะคะเวลากินเราก็จะได้ รสชาติของพริกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปตั้งเปิดแก๊สกันเลยนะคะ
เปิดแก๊สเลยครับผม ฝนตกชุ่มฉ่ำคุณผู้ชม
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะมาค่ะไม่ต้องรอกระทะร้อนนะคะใส่กะทิได้เลยค่ะ
<laughs> นี่วันนี้ แบบแนวกะทิด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นกะปิคั่วนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน
<laughs> ลูกไม่เคยหรอกค่ะคุณยายยังไม่เคยทำให้กินนะคะ
แล้วก็ใส่เครื่องที่เราปั่นไว้เมื่อกี้เลยครับ
ค่ะ
มีเครื่องยังไงก็ใช้ได้หมดนะครับคุณผู้ชม
ใช้ได้ค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบแหลกมากก็ท่านผู้ชมก็ปั่นมากๆเลยนะคะอันนี้ คุณยายอยากเวลาเรากินเราจะได้รู้รสชาติของสมุนไพรด้วยนะคะ
ได้กัด
ค่ะ
สูตรนี้จะหอมกระชายมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ หอมกระชายกับตะไคร้นะคะ
เนี่ยตอนนี้ผมตึงเข้าจมูกเลยครับกลิ่นกระชายหอมดี
<laughs> ยายก็จะเบาแก๊สก่อนนะคะ เวลาท่านผู้ชมคั่วท่านผู้ชมไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ
อันนี้เหมือนน้ำล้างครกเลย
ค่ะถ้าใครตำก็ใช้น้ำล้างครกนะคะอันนี้คุณยายปั่นคุณยายก็ใช้ น้ำจากเครื่องปั่นนะคะ
นี่ผมคนให้แม่อยู่นะครับเมื่อกี้
ค่ะ
<laughs> น่ะหอมดีครับคุณผู้ชมเมนูเนี้ย แล้ววันนี้เราไม่ได้ใช้เป็นกะปิแบบกะปิแกงนะครับแต่เป็นกะปิหวาน
ใช่ใช่ค่ะ เราใช้กะปิหวานแทนนะคะ
เนี่ยน่าหาซื้อติดบ้านนะครับคุณผู้ชมกะปิหวานเนี่ยอร่อยนะครับ
นะคะเดี๋ยวคุณยายจะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ เพื่อจะให้กะปิเขาเข้าเนื้อ นี่ค่ะ น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลมะพร้าวครับ
ค่ะนี่ค่ะ
1 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ เกลือเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งใส่นะคะเดี๋ยวเผื่อเราใส่กะปิไปแล้วมันจะเค็มเกินนะคะเดี๋ยวเรา
ชิมก่อน
ลองชิมก่อนแล้วค่อยใส่เกลือนะคะท่านผู้ชม แต่อันนี้ของคุณยายจะเป็นกะปิหวาน คุณยายก็เลยเอาเกลือมาเผื่อ
ทำให้ผมนึกถึงเมนูหลนนะแม่ แต่ว่าวันนี้เรามีปลาแห้งด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนี้เราเคยคุณยายเคยทำกะปิหล่นไปแล้วนะคะอันนี้คุณยายจะมาคั่วกะปิเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้แห้งเลยนะคะ แล้วเรา
เนี่ยดูสีสันตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะออกแบบเข้มๆขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกะปิแบบที่ว่า กะปิแบบที่เราเอาไปใส่ น้ำพริกแกงอะไรพวกนี้สีเขาก็จะเข้มกว่านี้นะคะอันนี้เป็นกะปิหวานสีเขาก็จะอ่อนหน่อย ค่ะ
สีสันดีครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่เค็มพุ่งแน่นอนครับถ้าใช้กะปิหวานนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
หอมมากเมนูเนี้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆถ้าจะเหมาะ
เดี๋ยวเรา ใช่เลยเราเคี่ยวไปให้แตกมันเลยนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องฮึมบึมบึม
ฟ้าร้องแรงเนาะ
แต่ฝนไม่ตกฝนตกแช่แช่
นี่เปลี่ยนมือคนแล้วครับ <laughs> ดูจากเนื้อนะครับคุณผู้ชม
เริ่มเข้มแล้วเข้มงวดแล้วนะคะ
ในข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะเนี่ยแม่
ค่ะ
แล้วทำไม่ยากด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณยายจะลองแตะชิมหน่อยนะคะว่าเค็มไหม
หอมมาก
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เราใส่เกลือได้เพราะเดี๋ยวเรากินกับผักนะคะ
เกลือลงได้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เขาแตกมันเลยนะคะ
เราก็เคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะครับ
นี่ค่ะคุณยายใส่ปลาย่างลงไปเลยนะคะนี่ปลาย่างที่
นี่
คุณยายปั่นไว้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ
เพิ่มความหอมครับ
ค่ะ
ใบมะกรูดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาไว้โรยหน้านิดหน่อย
โอ้แต่เมนูนี้หอมจริงครับคุณผู้ชมแนะนำเลย
เริ่มแห้งแล้วนะคะ
หอมจริง ดูจากเนื้อแล้วแบบ เวลาเรา ช้อนควักนะครับ
นี่ค่ะ
โปะลงข้าวสวย กินกับผัก
แห้งแล้วค่ะ
แต่เมนูอย่างนี้มันต้องติดเผ็ดๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามีลูกโดดนะคะ
มันจะอร่อย
นี่ค่ะ กะปิของยายเริ่มแห้งแล้วนะคะนี่ค่ะแห้งๆเลยค่ะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะมาค่ะ เดี๋ยวยายปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ค่ะ
หอมมากครับ ควันฉุยๆเลยนะครับ
มาลงถ้วยกันเลยนะคะ หอมๆค่ะ
น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม ดูจากสีสันแล้วก็กลิ่นนะครับ กระชายเนี่ยเขาจะพุ่งมาก่อนเลยนะครับ น่าอร่อยมาก
สมัยก่อนนี้ยายกินนะคะ จะใช้ตำทุกอย่าง ตำสมัยนี้ขอเครื่องทุ่นแรงหน่อยคุณยายตำไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> อายุมากแล้วค่ะ ใบมะกรูดนิดหน่อย
ใบมะกรูดสดนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็
ลูกโดด
ลูกโดด ถ้าใครเผ็ดไม่พอกัดลูกโดดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
คั่วกะปิสูตรโบราณของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
นะคะว้า
โอ้โห เมนูวันนี้
ยายขอชิมเปล่าๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
หอมของแท้เลยครับ หอมกระชาย
อร่อย ของเราจะหอมสมุนไพรแล้วก็จะออกหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ ค่ะกะปิเพราะกะปิคุณยายไม่เค็มนะคะ คุณยายจะลองชิมกับ ถั่วพู
ถั่วพูนี่ของชอบผมเลยครับ
นี่ค่ะ
นี่ต้องงัดอย่างนี้นะครับ
นี่ค่ะ กินกับผักจะพอดีเลยนะคะรสชาติ หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้โดดขึ้นมาเลยนะคะหอมอร่อย
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วดูสีสันนะครับ
แห้ง
เป็นแบบกับข้าวง่ายๆนะครับน่าเอาไปทำกินนะครับคุณผู้ชมมาผมอยากกินละ
ๆค่ะ มาค่ะมาชิม
ลุยกันเลย ตอนนี้เหมือนเราอยู่ท่ามกลางพายุนะครับคุณผู้ชมฝนตกลืมล่ำเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็อากาศดีมากแต่ท่านผู้ชมดูนะคะ ขนาดฝนตกคุณยายดูเหงื่อท่วมเลยค่ะ
ทำนั่นทำนี่นะครับ
นั่นแหละค่ะ ร้อน คุณยายคนขี้ร้อน
หอม
หอมเนี่ยหนูลองชิมว่าอร่อย ความหอมของกะปิ แต่ถ้าทำแบบนี้ ถ้ากะปิเราอร่อยนะมันจะอร่อยมากแล้วมันจะหอม ถ้าเป็นกะปิเค็มนะท่านผู้ชมไม่ต้องใส่เกลือเลยนะคะ
ข้าวเหนียวสักปั้นเนาะอย่างนี้
ข้าวเหนียวจ้ำเลยค่ะ
หอมไหมครับคุณผู้ชม นัวกะทิ
ใช่ใช่
กะปิหวาน ข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมด
ค่ะ
ถ้าแบบเนี้ย
กินคู่กับผักอร่อยมาก
แต่น้ำพริกอย่างเงี้ยอย่างที่ผมว่ามันต้องติดเผ็ดหน่อย
ใช่ใช่
มันจะอร่อยมากเลยครับ
ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ลูกโดดเลยค่ะ
อร่อยคุณผู้ชม
เพราะที่บ้านยายอ่ะไม่ค่อยมีใครกินเผ็ดนะคะต้องใช้ลูกโดด
กระชายนี่อย่าลืมใส่เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะมีตะไคร้อีกทีโอ้โห
หอม
ดีมาก
ในนี้มีสมุนไพรทั้งหมดมีข่ามีตะไคร้
ใครที่ชอบสมุนไพรนะครับแนะนำ
มี ใช่ใช่ค่ะ หอมกระเทียม
ดีอ่ะ
แล้วก็กินกับใบมะกรูดอีกมันก็หอมเข้าไปใหญ่เลย หอม หอมมาก
เมนูแนะนำเลยครับคุณผู้ชม นัว
แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ตำเอาง่ายๆตำทีละอย่าง ค่ะ
ตำให้แหลก
ค่ะตำให้แหลกเนี่ยแบบเนี้ยไม่ต้องแหลกมากก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบ
แต่อันเนี้ยมันจะได้ feel แบบกัด
กินเราก็โดนข่าโดนตะไคร้อะไรไปด้วย
โดน
ถ้าแหลกมากมันก็ไม่อร่อยนะคะ
โอ้อร่อยดีครับคุณผู้ชมลองทำกันดูแนะนำเลยจริงๆ
ค่ะ ง่ายๆนะคะใครมีกะปิ
เนี่ย <coughs> ตอนนี้เริ่มเผ็ดปากมาแล้วแต่มันต้องติดเผ็ดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
กินกับข้าวอะไรจะพอดีเลย
คลุกข้าวคลุกข้าวอร่อยข้าวร้อนๆเหมือนกัน
นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝนตกนี่ดีเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
วันนี้แม่คงหลับทั้งวันนะครับคุณผู้ชม
ทำงานบ้านเสร็จก็นอนแล้วค่ะคุณยายอ่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ กะปิคั่วสูตรโบราณของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
อร่อยมากสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟเราสองคนแม่ลูกคนทำคลิปนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ